ใครบอกว่าเขาไม่เชื่อครับอ้าวยังไงงะอะไรยังไงต่อเขาก็เชื่อนะไม่ใช่ว่าเขาไม่เชื่อ,อเป็นคนปากแข็งค,ความพิเศษของเขาคืออะไรครับ<อ>เขาบอกว่าผู้ชายคนนี้เวลาร้ายก็ไลายหน้าดูเหมือนกันนะเขาเปิดใจให้เราดูไหมหรือว่าเขายังไม่เปิดใจอนุญาตให้ดูไหมพี่เน่ง<ด>ได้เลยอะดูได้อะเดี๋ยวผมเป็นตากล้องเองนั่นเอง อบคออยากรู้เรื่องอะไรอ่ะเอาเรื่องอดีตก่อนชีวิตเขาเป็นยังไงลำบากขนาดไหนหรือสุขสบายยังไงเพื่อให้เขาเชื่อว่าเนี่ยใช่เดี๋ยวไม่ใช่เดี๋ยวผมจะเป็นสัมภาษณ์เบื้องหลังให้อีกทีนเกิดปีอะไรปีชวดครับปีหนูเหรอ เขาบอกว่าตัวเราอีกอย่างหนึ่งนะตอนนี้เดี่ยวงานของเราอ่อยู่ไม่ติดที่ตัวเราอ่ะงานจะปรับเปลี่ยนไปเรื่อยหรือย้ายจากที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่งเขาเรียกว่าหนึ่งผลประโยชน์ทำให้เรากระดากใจหรืออึดอัดใจเพื่อการดำรงชีวิตอยู่ เขาเรียกว่าอีกอย่างอันนี้เราขอทักอย่างหนึ่งนะครับครับเขาเรียกว่าที่อยู่นะที่เนี้ยคือการมีบุญคุณหรือมีสิ่งดีๆที่อยู่ในนี้เลยไม่ได้ไปไหนการเปลี่ยนแปลงที่อยู่หรือย้ายที่อยู่ของเราจะทําให้เราพลวิกฤตต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินหรืออะไรก็แล้วแต่เขาบอกมาแค่เนี้ย มีอะไรอยากจะถาม,ถามไหมครับนี่งผมถามก็ถาม,มีมีอะไรอยู่ในตัวผมไหมและอะไรอยู่ในตัวแปลกปลอมสิ่งอะไอยู่ตัวผมมีไหมหมายถึงอะไรคือสิ่งที่มองไม่เห็นหรอเออสิ่งที่จับต้องได้ครับหรืออะไรสักอย่างพี่คุณหมอหมอรู้ไหมว่ามีอะไรไหมหรือว่าอ,อาว,วัยวะผมไม่ครบไหมหรือกระดูกของเราข้างหลัง มันมีอะไรแปลกๆอยู่กระดูกข้างหลังของเราชีวิตเขาจะลำบากไหมปีชวดอยู่ไม่ติดที่อยู่แล้วเกิดเดือนพฤษภาผู้ใหญ่หรือคนที่เคาลมนับถือจะเป็นคนนำผลงานมาให้หรือนำเอาเงินเอางานมาให้ตัวเราอ่ะเขาเรียกว่าวาจาอย่างหนึ่งคือคำพูดบางสิ่งบางอย่างถ้าอยากจะพูดต้องพูดเลยห้ามเก็บงำเอาไว้ เหมือนกับอยากได้งานชิ้นนี้อยากทำแบบนี้อยากออกความคิดเห็นแบบนี้ต้องพูดออกไปเลยแบบนี้จะดีกว่าแบบนั้นจะดีกว่านะให้พูดออกไปเลยอย่ากเก็บงํนไม่เขามีเงินเก็บไหมไม่รู้หรอจะรู้ได้ไงอ่ะอไม่ใช่ธนคาราหมายถึงว่าทำงานอา่ะเขาจะมีเงินเก็บไหมอะไรอย่างนี้ มันก็ต้องนั่นเดีถ้าคนเก็บหอมลอมลิบมันก็ต้องมีสิพูดแปลกว่ะ <c oughs> แล้วอีกอย่างนึง <c oughs> เขาเรียกว่าเวลารักใครเนี่ยทุนหัวทุนก้าวตาบอดนะครับรักเหมือนตาบอดทุ่มเทเลยหล่ะหมายถึงว่ารักและเเิอทุนใคร<อ>ทุนหัวทุนก้าวแต่อย่าทำให้เขาเจ็บช้ำน้ำใจคนนี้หันหลังแล้วไม่เดินกลับนี่มีอะไรอีกไหมครับ ไม่มีครับผมไม่มีนะครับใช่ไหมบางส่วนครับบางส่วนนะครับบผางส่วนที่จะเข้าไปเดี๋ยวสงสัยมนหลังต้องยกผานครูจะได้ทะลุวันนี้นะโอเคได้ขอบคุณพี่เน่งนะครับขอบคุณนะครับแล้วพี่เจหาไี่ไหนครับอย่างอย่างอย่างการดูเมื่อกี้เนี้ย ปู่ดูไหมฮะหรือเราหรือเราเองพี่ว่าเขามาดูปลาเขาแฝงมาเขาแฝงมาอันนี้คือการแฝงก็แต่ไม่ได้มาแบบร้อยเปอร์เซ็นต์่ก็คือไม่ได้ยกพันครูไม่ได้อะไรไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับนั้นแสดงว่าการดูของเราเนี่ยมาจากจิตของเราด้วยส่วนหนึ่งแล้วก็มาจากครูของเราด้วยส่วนหนึ่งแต่ถ้าทําเต็มพิธีเนี่ยก็จะมีอรูปแบบหนึ่งแล้วคิดว่าการที่เราเป็นแบบเนี้ยเราจะ ทำอีกนานไหมหรือว่าเราจะมีกําหนดระยะเวลายังไงต่อไปแล้วแต่ค่ะกากเกณฑ์ไม่ได้บางทีบางคนจะทําจนสิ้นลมหายใจครับก็เหมือนกับเ,ออเขาเรียกว่าลุงที่ที่เป็นญาติของเราเนี่ยทาจนแบบว่าเหมือนกับหมดสัญญาทำจนหมดสัญญาหมดสัญญาอันนี้ก็ยังไม่รู้ว่าเมื่อไหร่หเป็นอย่าง แล้วเราสามารถดูดวงเองตัวเองได้ไหม่ะหลายๆคนมอเป็นหมอดูเนี่ยไม่สามารถดูดวงตัวเองได้เราไม่ได้ดูแต่เขาจะมาบอกว,ว่าเราจะเลิกกับแฟนอย่างนี้นะเราจะเป็นอย่างนี้นะแฟนเราจะเป็นอย่างนี้นะมันจะเป็นอย่างนั้นแฟนเราจะตกงานตอนนี้นะอะไรอย่างนี้แล้วเราเตือนได้ไหมเตือนไปแล้วค่ะแล้วก็มันก็เจอไปแล้วค่ะโดนไปแล้วเรียบร้อยโดนไปแล้วเป็นยังี้ อันนี้เราก็เหมือนแบบครึ่งๆ่งนะคือเหมือนปู่จะมาก็ไม่มาถูกไหมมันก็เลยครึ่งๆเอาแบบว่าไม่ต้องโชว์พินิหาหรอกถ้าสมมติว่าตอนนี้ถ้าเราให้ปู่มาเนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์ได้ไหมแล้วดูใครอ๋ออ๋อถ้าสมมติว่าผมถามว่าผมเนี่ยจะเป็นยังไงปู่จะจะกรุณามาไหมอย่างนี้ หมายถึงปู่จะมาบอกผมได้ไหมว่าคือถ้าเชิญปู่มาเลยได้ไหมามาดูเนี่ยมาดูผมหน่อยว่าผมจะเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยอะอันนี้คืออันนี้เขาเรียกอะไรนะ,ะขันขันห้าขันห้าอ่ะก็คงอาจจะแค่นี้ได้ได้อ่าโอเคต้องรับไหมฮะก็คือยกถาดเหนือหัวค่ะครับ <c oughs> ตั้งจิตอธิษฐานยากรู้เรื่องอะไรให้ตั้งจิตอธิษฐานนะคะ สาธุสาธุสาธุสิทธิการิยะแห่งบรมครูทั้งหลายข้าพระพุทธเจ้าเป็นตัวแทนของครูบาอาจารย์ขออนุญาตครูบาอาจารย์ได้โรดดดดดดปรดเมตตาทำนายทายทักดวงชะตาให้ถูกต้องแม่นยำปราศจากความผิดพลาดถุกประการข้าพระพุทธเจ้าขออนุญาตสิงศักดิ์สิทธิที่ปกปักสังขารล่างกายนี้ได้โปรดเปิดทางให้ข้าพเจ้าทำนายทายทักดวงชะตาให้ถูกต้องแม่นยำปราศจากความผิดพลาดถุกประการโดยเธอสาธุเงินมาเงินมา เอาวางแบบอยากรู้เรื่องอะไรอยากรู้เรื่องงานกับรายการจะเป็นยังไงฮะสามปีถึงจะดีขึ้นบริษัทอันนี้มานถึงบริษัทหรอครับเรื่องงานสามปีถึงจะดีขึ้นแล้วก็บริวารสังขารร่างกายบริวารต่างๆให้เขากินอิ่มเขาเรียกว่าเลี้ยงดูอย่างดีชีวิตตัวเองจะดีขึ้นสามปีสองปีประมาณสองปีกับ หเดือนหรือแปดเดือนจะดีขึ้นอ,อดทนไหมแล้วในส่วนของรายการอะไาราการคำผีบอกจะเป็นยังไงบ้างครับคำผีบอกจริงๆแล้วมึงเอาคำจากตรงนี้มาน่ะเขาเรียกว่ามึงต้องสร้างฐานเยอะๆมึงต้องสร้างกุศลผลบุญเยอะๆเขาเรียกว่าเรียกผีเป็นเพื่อนเข้าใจไหมไม่เข้าใจครับหมายถึงว่า สร้างกุศลผลบุญให้กับผีไม่ว่าสัมภเวสีหรือผีเลนร์ล mm hmm. สร้างกุศลผลบุญให้เขาปากต่อปากเหมือนคนปากต่อปากแล้วจะไปได้ดี mm hmm. แล้วเหมือนกับบางสิ่งบางอย่างจะทำอะไรก็แล้วแต่มันจะอัตโนมัติมันจะทำแล้วดีขึ้นโดยอัตโนมัติให้มึงสร้างกุศลผลบุญให้เขาเยอะๆทำบ่อยๆกระจาย เขาเรียกว่าเป็นการกระจายบุญอย่าทำต่อทีเดียวสรางกุศลผลบุญบ่อยๆเพราะมึงทำรายการเกี่ยวกับพวกนี้มึงต้องทำถ้างั้นถามปู่อีกอย่างหนึง่งผมจะรวยไหมรวยอุ้ยสาธุไม่มีปู่มีอะไรจะแนะนํไปแล้วไล้วหรอไปแล้วอ <laughs> รอ <laughs> แล้วทำไมปู่มาเร็วเค็มเร็วไปเร็วอะครับ <laughs> เป็นอย่างนี้ค่ะ <laughs> ครับหรอ ถ้าแกจะอยู่แล้วแต่บางทีการอยู่นานไม่ได้หลักสังขารเหนือ่อยการแฝงนานๆไม่ได้ใครที่แบบว่าลงทรงนานๆสังขารแย่ค่ะคะรับนั่นแสดงว่าเวลาที่เราดูได้หรือว่าเวลาถ้าปลูกมาก็แป๊บเดียวอสิก็แล้วแต่บางทีก็แค่15้านาทีแต่นี่ไม่ถึงเลยนะส<บ>านาทีเองนะบางทีก็แค่แค,แค่แค่มาพูดในสิ่งที่จําเป็นแล้วแกก็ไปแล้วคือพอแกอวยพรผมปุ๊บแกก็ไปลรวย หรอสั้นมากเลยผมชอบคำนี้แหละคำเดียวเลยเชื่อคำัหมแล้วอันนี้คือผมเก็บได้แล้วใช่ไหมครับพี่ยกต่อนลยครับยกไม่ได้ลค่ะนี่แหละครับคุณปุ๋ยฮะอ่าใช่ปูจับยาปู่จับยาครับก็วันนี้เราก็ได้เห็นเรื่องราวซึ่งอาจจะถ้าพูดตรงๆนะอาจจะไม่หวือหวาหรือ ทําให้ทุกคนบอกโอ้โหรู้สึกตื่นตาตื่นใจเพราะว่าแต่ละเทปแต่ละบางท่านนะครับก็จะมีในรูปแบบที่แตกต่างกันซึ่งตัวของคุณปุ๋ยเองเนี่ยก็จะเป็นในรูปแบบว่าไม่อยากอะไรมากทําตามที่เคยสัญญาแล้วก็ถ้าไม่ทําก็จะปวดหัวโดนบีบ,บแต่ตอนนี้ก็ทําอยู่เรื่อยๆนะครับจนที่เรียกว่าจะสิ้นสุดคําสัญญากัน นะครับเราก็ได้เห็นเรื่องราวอีกหนึ่งคนนะครับที่เกิดขึ้นนะครับในชีวิตของพี่ของคุณปุ๋ยแล้วที่จะเกิดขึ้นต่อๆไปด้วยก็หวังว่าคุณผู้ชมเนี่ยคงจะได้แง่คิดแล้วก็ได้มุมมองเรื่องนะครับที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นเรื่องของบุคคลสู่บุคคลซึ่งถ้าคุณไม่ได้อยู่ในจุดนั้นคุณไม่รู้หรอกว่ามันเป็นเช่นไรแล้ววันนี้นะครับทางรายการเนี่ยคำผีบอกก็ ให้ทุกท่านเนี่ยได้เห็นอีกหนึ่งคนนะครับที่ยืนอยู่ตรงจุดนี้และมีคําตอบของตัวเขาเองว่าจะต้องทําอะไรกันบ้างนะครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณนะครับคุณปุ๋ยอย่างมากที่มาร่วมรายการกับเราขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับและต้องขอขอบคุณสถานที่นะครับที่เรามาถ่ายทําบ้านต้องจิตเมโทรเวสทาวน์นะครับกราประพฤกนะครับก็อยากให้ทุกคนนะครับถ้าผ่านมาก็แวะมาไหว้นะครับ สิ่งศักดิ์สิท์ที่นี่ก็ได้แล้วก็มาทานอาหารนะครับมาเดินช้อปปิ้งได้เยอะแยะเลยที่นี่ใช่ครับครับผมแล้ววันนี้เวลาของเราหมดลงแล้วนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งติดตามพวกเราได้นะครับสองทุ่มทุกวันอาทิตย์นะครับช่องอ้าปากคางเราก็จะมีเรื่องต่างๆที่เหนือธรรมชาติมาฝากคุณผู้ชมกันและเราก็ยังคงเส้นหาเอ็กซ์เมนกันต่อไปและใครมีทุ์ นะครับอยากจะให้พวกเรานะครับมีส่วนร่วมในการแก้หรือช่วยก็สามารถติดต่อกับทีมงานของเราได้นะครับ,รบวันนี้ลากัไปก่อนสวัสดีครับสวัสดีครับ